ตูมตามเดอะสตาร์ห่วงลูกน้ำนางงามลาว หลังถูกโยงนะคะว่าเป็นมือที่3ระหว่างตูมตามกับญิ๋งญิ๋ง เรียกว่าโดนถล่มหนักค่ะ โดยนางงามลาวเนี่ยเธอบอกว่าเธอนั้นมีแฟนเป็นเศรษฐีนะคะ ปัดเอี่ยวทำรักล่มในครั้งนี้ค่ะ เรียกได้ว่านะคะเป็นดราม่าซุปตาเบอร์หนึ่งนะคะของลาวค่ะ ลุกลามใหญ่โตค่ะ แจงปมนะคะถูกโยงมือที่3หลังจากที่ญิ๋งญิ๋งศรุชานะคะออกมาให้สัมภาษณ์พร้อมน้ำตาว่าตนเองต้องเลิกกับพระเอกหนุ่มตูมตามแบบไม่รู้ตัวค่ะ แถมช็อกนะคะเพราะว่าจับได้ว่าแฟนหนุ่มนี้มีหญิงอื่น จนคนเนี่ยจับโยงค่ะว่ามือที่3เนี่ยเป็นใครคะใช่ลูกน้ำทิดาลัดนางงามลาวหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเธอกำลังถ่ายทำละครเรื่องดอกคูณเสียงแคนกับพระเอกหนุ่มตูมตามอยู่ในตอนนี้ค่ะ จนทำให้ชาวเน็ตนะคะ แล้วก็ชาวโซเชียลค่ะ ต่างเข้าไปต่อว่านะคะ ใน IG ของนางงามลาวเนี่ยเป็นจำนวนมาก ล่าสุดนะคะ ผู้สื่อข่าวค่ะก็ไม่รอช้าค่ะ ติดต่อไปยังผู้จัดการของนักร้องหนุ่มนะคะ เขานั้นได้เผยว่าตอนนี้เนี่ยนักร้องนักแสดงหนุ่มตูมตามค่ะกำลังถ่ายละครเรื่องดอกคูณเสียงแคนอยู่ ซึ่งน้องเนี่ยก็ยังไม่พร้อมให้สัมภาษณ์นะคะ หลังจากที่มีข่าวออกมาว่าน้องเนี่ยยังทำงานปกติเหนื่อยกับข่าวบ้าง แต่ก็ยังทำงานทุกวันค่ะ แต่มันก็มีรู้สึกเหนื่อย เพราะว่ามันไม่ได้เป็นในแบบมุมมองที่เราอยากให้มันเป็นค่ะ ก็ในเมื่อนะคะ ตอนนี้ตูมตามยังไม่สะดวกให้สัมภาษณ์ค่ะ นักข่าวก็เลยถามกับผู้จัดการแทนนะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยข่าวมีผลกระทบกับจิตใจของตูมตามบ้างหรือเปล่านะคะ ผู้จัดการค่ะก็บอกว่าตูมตามเนี่ยห่วงเรื่องผลกระทบกับคนอื่นซะมากกว่า ซึ่งก็คือนางเอกที่เป็นสาวลาวค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของคนสองคนนะคะ ไม่เกี่ยวกับมือที่3 สาวลาวเองเนี่ยเขาก็เป็นคนต่างประเทศ แล้วก็คนในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เข้าไปด่าเขาใน IG เยอะไปหมดค่ะ โดยไม่รู้ว่าเรื่องจริงเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วถ้าคนในประเทศเขาไม่พอใจล่ะจะเป็นยังไง ผู้สื่อข่าวนะคะเลยถามต่อว่าแล้วตัวตูมตามเนี่ยได้คุยกับลูกน้ำทิดาลัดนางงามลาวหรือเปล่า ผู้จัดการคนเดิมค่ะก็เผยว่าเขาคงได้คุยกัน เพราะว่าเขาเล่นละครด้วยกัน แต่ทางนู้นเนี่ยเขาเป็นคนใจเย็นไม่คิดมาก ที่สำคัญเนี่ยเขาก็มีแฟนแล้ว ซึ่งแฟนเขาก็เป็นคนที่มีฐานะนะคะที่ประเทศลาวค่ะ ก็เรียกได้ว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยคุณตูมตามยังไม่สะดวกออกมาให้สัมภาษณ์เองนะคะ ก็สัมภาษณ์ผ่านผู้จัดการค่ะ และนี่นะคะก็เป็นข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลมาณที่นี้ด้วยนะคะ ยังไงก็ตามนะคะ อย่าลืมค่ะ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งช่องเราเอาไว้นะคะ ถ้าเขามีอะไรเคลื่อนไหวใหม่ๆนะคะ ก็จะเอามานำเสนอค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า